อยู่สิงห์บุรีถ้าอยากจะทานอาหารญี่ปุ่นแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ชื่อร้านยะไดซูชิสาขาสิงห์บุรี ตั้งอยู่ที่อาคารโรงเรียนกวดวิชา Empower 3 ค่ะ วันนี้ไปคนเดียวนะคะ แต่ลองหลายอย่างเลย เมนูแรกค่ะ ก็จะเป็นเจ้าปลาส้มเมื่อกี้เลยค่ะ ก็ข้าวหน้าแกงกะหรี่หมูทงคัตสึทอด ทอดมาใหม่ๆ ร้อนๆ ควันขึ้นอยู่เลยค่ะ เสิร์ฟพร้อมซุปมิโซะ หน้าตาอาหารถือว่าใช้ได้ค่ะ ดูดีน่าทานมากๆ และสักพักกลัวไม่อิ่มค่ะ สั่งไข่หวานเพิ่มอีก ตามด้วยอีกหนึ่งคำ เบคอนเบิร์นไฟ นี้เราทานคนเดียวนะคะ และแล้วเราก็ถึงเวลาลองทานค่ะ เราก็จะมาลองเจ้าหน้าหมูทงคัตสึทอดก่อนเลย ซึ่งเป็นข้าวแกงกะหรี่นั่นเอง ตัวข้าวถือว่าให้เยอะเลยค่ะ หมูก็ให้เยอะเหมือนกัน ลองชิมดูแล้วค่ะ แล้วก็ลองชิมเป็นซุปมิโซะ คือเข้ากันมากๆเลย รสชาติกลางๆ ไม่จัดจ้านเกินไป แต่เราว่าทานเพลินดีนะ เสิร์ฟมาแบบร้อนๆ แบบนี้คำแรกก็ฟินกันเลยค่ะ และถัดมาค่ะ เจ้าปลาส้มยั่วๆ คือเนื้อปลาเขาสดมากจริงๆนะทุกคน ชอบซอสกับวาซาบิเขามาก เราว่ามันจัดจ้านดี ความที่ห่วงกินอย่างอื่นเราไม่ถ่ายมานะคะ ว่าเรากินหมดก่อนค่ะ ใครสนใจก็ไปตามพิกัดนะ